สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ วันนี้ก็พาเจ้าโซดามาเลาะโคกนะทุกคน <laughs> พาเจ้าโซดามาออกกำลังกาย แต่ไม่รู้ว่าเราจะได้เห็ดกันไหม เจ้าโซดา เจอแล้ว สามลูกแหกหมาน หมานหมานเด้อ คราวก่อนเนี่ยเห็นลูกเล็กๆนะคะ เรามาส่องดู แต่ไม่รู้ว่ามันเหี่ยวไปเลยหรือเปล่า ไม่เจอ ใช่ไหมเนี่ย มันน่าจะพ้นดินแล้ว ทีนี้มันเหี่ยวไปเลยเนาะ เล็มเล็ม ไปไหนแล้ว เจอแล้ว ก็แสดงว่าตอนนั้นมันยังไม่ใหญ่เนาะ ใช่ วันนั้นเรามามันยังไม่โต เริ่มโตแล้ว นี่ทุกคน ลูกใหญ่แต่ไม่เยอะนะวันนี้ วันนั้นเยอะแต่ลูกไม่ใหญ่ เออ มันก็สลับกันไปเนาะ โอ้ย เจอแล้ว เจอแล้ว โอ้ หลายลูกเลย โอ้โห ถ้าแบบนี้ค่อยยังชั่วหน่อย หนึ่ง สอง สาม ไหน สี่ อ้าว ตัวหนอนก็อยากกินด้วย ห้า เดี๋ยวโซดาเบิ้ง โซดาถอย หลีกก่อน จะเก็บเห็ดนี่ ไป ตัวหนอน ไม่เอา ฉันไม่เอาเธอ โอ้ ได้หลายลูกอยู่ เฮ้ย อย่าไปกินมัน หนอนก็กินเหรอ โอ้ย โซดานี่เนาะ อันนี้ใช่ไหม โอ้ ใช่ ลูกใหญ่เลย โอเค ขอได้เล็ม อันนี้ด้วย นี่ โอ้ ลูกใหญ่ โอ้ เสียดายเนาะ วันนั้นค่อยมามันยังไม่โตเนาะ แต่เยอะมากเลย แต่วันนี้น้อย แต่ลูกใหญ่นะ ใช่อีกไหม โอ้ โอ้ เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว โอ้ย ยังชั่วหน่อย พอให้ได้เล็ม โอ้โห โอ้โห หลายดอกเลยนะ กี่ดอกนี่ ทุกคน นี่ โอ้โห หนึ่ง สอง อันนี้เล็กไป สี่ ห้าลูก หกลูก เจออีกแล้ว เจอแล้ว หนึ่ง สอง สาม นี่ทุกคน โอ้ สองลูก หนึ่ง สอง หมดยัง เอ๊ะ เหี่ยวแล้ว ยังเจอทุกคน ยังเจอ เออ พอมีแฮงนิดนึง เอ๊ะ อ่ะ เอามาเต็มๆ เลย เจออีกแล้ว อึบ เจออีกแล้ว โอ้ ดอกใหญ่อยู่เหมือนกัน ต้นอยู่นี่ โอ้ โอ้ เจออีกแล้วทุกคน เป็นหมู่ นี่ สี่ดอก หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค ถ้าไม่สังเกตแทบไม่เห็นนะเนี่ย นี่ โอ้ อ่ะ ดูเงาพริก หน่อยนะจ๊ะ นี่ก็ใช่ นี่ก็ใช่ โอเค ใช่ทุกคน แต่สุดาไปไหนแล้วเนี่ย สุดาเอ้ย มานี่แล้ว เออ อย่าไปไกลนะ อย่าลงป่า มันเหี่ยวยังเนี่ย มันเหี่ยวแล้ว ใช่ไหมเนี่ย มันเป็นหญ้าเพกเนี่ย ไหน เห็นไหม โอ้ นี่ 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 เบิ้ง อย่ามาแย่ง อยากเก็บช่วย เก็บไม่เห็นแล้ว เจอไม้ค่ะทุกคน โอ้ สามลูกคุณ โอ้ อ่ะ เก็บไป ตรงละลูกสองลูก พอได้เก็บอยู่นะทุกคน โอเค ลูกหนึ่ง เล็กจัง โอ้ ยังเจอ ยังเจอ ได้อยู่ทุกคน เนี่ย เราก็หาแถวหน่อพริกนี่แหละ เป็นจุ้มทุกคน โอ้ ยังไม่หมด เป็นตุ่มเลย ได้พอคั่วอยู่นะทุกคน แต่ค่อยจะไม่คั่วนะ ค่อยจะ นี่ ค่อยจะเอามาผัดนะทุกคน นี่นะคะ ได้หนึ่งถ้วย เราจะต้มก่อนเล็กน้อย เราต้มสุกแล้วนะทุกคน จบ ผัดกะเพรานะคะ นี่เห็ดใหม่อยู่นะคะทุกคน มันออกใหม่นะ นี่อ่อนอยู่นะคะ ดูแต่เนื้อเห็ดก็รู้นะคะว่ามันอ่อน ไม่เผ็ดเท่าไหร่เนาะ ผัดกะเพรา แซ่บแซ่บแซ่บ โอเค นี่นะคะ เมนูผัดกะเพราของเรา แซ่บหลาย แซ่บหลาย โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ